ดวงความรักของคุณก้องในปี 2021 นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ได้เดทกับศิลปินที่ชอบ พี่มิกแน่ๆ
เสร็จงานแล้วจ้า ลาซอบี้จอ ติดตามชมชีวจิตเล่มต่อไปด้วยนะคะ ตำปลาร้าตำราว หมี่โคราช ตับหวาน ตำไทยไข่เค็ม แม่ปูสียั่วๆจ้า โอ้โห นี่มันเคสโทรศัพท์สีเขียวเหนียวซับนี่คะ แน่นอน นี่หอยตรงเรงตรงเรงเลยไส้กระสือหรือเปล่าไม่จ้า ไส้กรอก
มีหม่ำด้วย
หิวข้าวเลยจ้า ถ้าฉันพูดแล้วเธอไม่เหมือนเดิม ก็ไม่พูดดีกว่า
ขอร้องดังกว่านี้อีก ให้คนข้างล่างได้ยิน
Happy birthday ค่ะ
คุณคือนางฟ้าใต้ทะเลที่ช่วยผม
ชื่ออะไรดีอะ ทะเล หรือจะชื่อหอย
ผมชอบทะเลมากกว่าครับ
แกอย่าลืมนะ ว่าตอนที่แกช่วยชีวิตเขาขึ้นมาจากทะเลอ่ะเขาถูกทำร้ายมา เกิดวันหนึ่งอ่ะความทรงจำเขากลับมา แล้วเขาไม่ใช่คนดีขึ้นมา แกจะทำยังไง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็จะยอมรับความจริง
อยากจะรู้ ส่วนลึกข้างใน
ทะเลลวง เริ่มอังคารที่ 26 มกราคมนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่ง